ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการ การคัดเลือก การส่งเสริมการจัดการเรียนรู้บูรณาการ การจัดการขยะของโรงเรียนด้วยความยินดีค่ะ โรงเรียนอนุบาลบ้านหมอพัฒนราษฎร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขตหนึ่ง จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปัจจุบันมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สามสิบเก้า คน มีนักเรียน เจ็ดร้อย คน บริหารงานโดย นางศรีลักษณ์แก้วศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลบ้านหมอพัฒนราษฎร์ โรงเรียนอนุบาลบ้านหมอพัฒนราษฎร์ ตั้งอยู่ในเขตชุมชนเมืองกึ่งชนบท มีสถานที่ราชการและหน่วยงานเอกชนอยู่รอบด้าน ประชากรส่วนใหญ่มีอาชีพรับจ้างและเกษตรกรรม โรงเรียนมีเนื้อที่ สองไร่ หนึ่งร้อยแปด ตารางวา โรงเรียนได้เข้าร่วมการประเมินคัดเลือกการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้บูรณาการการจัดการขยะของโรงเรียน โดยได้มีการดำเนินงานดังนี้ ด้านนโยบาย การสนับสนุนและแผนการดำเนินงาน ได้มีการประชุมกำหนดวาระและได้ชี้แจงต่อที่ประชุมในการดำเนินงานของบุคลากรที่เกี่ยวข้อง โดยได้ชี้แจงนโยบาย แผนงานด้านการจัดการขยะที่ต้นทางตามหลัก สาม อาร์ เอส โดยกำหนดให้โรงเรียนอนุบาลบ้านหมอพัฒนราษฎร์ เป็นโรงเรียนปลอดขยะตามเอกลักษณ์ของโรงเรียนที่ตั้งไว้ ได้จัดทำโครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ด้วยหลักการมุ่งหวังให้ปลูกจิตสำนึกกับทุกคนให้ร่วมกันดูแลรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม บริหารการจัดการขยะอย่างถูกวิธี โดยใช้หลักการ สาม อาร์ เอส ประกอบด้วย ใช้น้อย Reduce ใช้ซ้ำ Reuse และแปรรูปแล้วนำกลับมาใช้ใหม่ Recycle มุ่งสู่แนวคิดที่ว่าของเสียเหลือศูนย์ Zero Waste ส่งเสริมการหมุนเวียนทรัพยากรกลับมาใช้ใหม่ เพื่อการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด และเป็นการลดปริมาณของเสียที่เกิดขึ้นให้น้อยที่สุด โดยมอบหมายงานให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการดำเนินงาน และถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการจัดการขยะที่มุ่งเน้นให้นักเรียนเป็นผู้ปฏิบัติ เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกการจัดการขยะที่แหล่งกำเนิด เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผล เน้นให้ปฏิบัติตามบริบทของโรงเรียน ให้มีส่วนร่วมระหว่างผู้ปกครอง นักเรียน ครู บุคลากร ชุมชน และหน่วยงานต่างๆโดยรอบ เน้นการใช้งบประมาณอย่างเหมาะสมบนพื้นฐานของความพอเพียง ทำน้อยแต่ได้ผลมาก โดยผู้บริหารได้มีการกำหนดปฏิทินปฏิบัติงานร่วมกับคณะครูและบุคลากรทุกคน เพื่อเป็นการวางแผนแนวทางการบริหารจัดการขยะ สนับสนุนด้านงบประมาณ และอำนวยความสะดวกในการทำงาน ด้านการส่งเสริมความรู้ ความเข้าใจ และการสร้างวินัยในการจัดการขยะมูลฝอย กระบวนการส่งเสริมเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจในและนอกโรงเรียน โดยได้มีการจัดกิจกรรมกระบวนการส่งเสริมเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจในและนอกโรงเรียนดังนี้ กิจกรรมการคัดแยกขยะและการใช้ประโยชน์จากขยะมูลฝอย ทางโรงเรียนได้มีการจัดอบรมทบทวนความรู้แก่ครูและบุคลากรในเรื่องการคัดแยกขยะและการใช้ประโยชน์จากขยะมูลฝอย เพื่อสร้างความเข้าใจและข้อตกลงร่วมกันในการจัดการขยะของโรงเรียน กิจกรรมเรามาทิ้งขยะให้ถูกถังกันเถอะ มีการจัดกิจกรรมในรูปแบบคลิปวิดีโอประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางสื่อออนไลน์ต่างๆ เช่น เพจ Facebook ของโรงเรียน ไลน์ประจำห้องเรียน ช่อง YouTube ซึ่งได้ทำการเผยแพร่แบบสาธารณะให้ผู้ที่สนใจสามารถเข้ามารับชม รวมถึงมีการประชาสัมพันธ์ให้ความรู้หน้าเสาธงในตอนเช้า การพัฒนาครูและบุคลากร เพื่อนำไปสู่กระบวนการส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินงานโรงเรียนปลอดขยะ ผู้บริหารและคณะครูแกนนำเดินทางไปศึกษาดูงาน การจัดกิจกรรมการจัดการขยะในแต่ละประเภท รวมถึงการจัดกิจกรรมที่บูรณาการร่วมกับการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาต่างๆ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ณ โรงเรียนบ้านหนองโพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขตสอง กระบวนการส่งเสริมสร้างวินัยในการจัดการขยะมูลฝอยให้แก่ผู้เรียนและบุคลากรในโรงเรียน โรงเรียนได้จัดกิจกรรม Say No to Foam ลด ละ เลิก การใช้โฟมและถุงพลาสติก เพื่อส่งเสริมสร้างวินัยในการจัดการขยะมูลฝอย โดยเป็นกิจกรรมที่รณรงค์ให้ทุกคนงดใช้โฟมและถุงพลาสติก หันมาใช้ถุงผ้า กล่องข้าว แทนการใช้โฟมและถุงพลาสติก ในทุกๆวันศุกร์เป็นประจำ เพื่อเป็นการสร้างความตระหนักและสร้างวินัยในการจัดการขยะมูลฝอยในโรงเรียน นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรม ห้องเรียนติดดาว เป็นกิจกรรมการสร้างจิตสำนึกในการทิ้งขยะที่ดีให้กับนักเรียน โดยมีนักเรียนจิตอาสาตรวจความสะอาดของห้องเรียนทุกเช้า และรายงานให้ทุกคนทราบหน้าเสาธง เพื่อปรับความสะอาดและปรับการคัดแยกขยะในห้องเรียน นำไปสู่การมีจิตสำนึกที่ดีในการรักษาความสะอาดของโรงเรียน ลดปริมาณขยะ ทิ้งขยะได้ถูกที่ และเห็นคุณค่าของวัสดุเหลือใช้ที่อยู่รอบตัว การบูรณาการหลักสูตรการเรียนการสอนและความเหมาะสมขององค์ความรู้ โรงเรียนได้ดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา จัดทำคำอธิบายรายวิชาที่สอดแทรกเนื้อหาเกี่ยวกับปัญหาขยะกับสิ่งแวดล้อม ผลกระทบทางสุขภาพที่เกิดจากขยะ อันตรายจากขยะในชีวิตประจำวัน และการจัดการขยะในรายวิชาต่างๆ ออกแบบการจัดการเรียนการสอนให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันในรูปแบบที่หลากหลาย ดำเนินการจัดการเรียนการสอน มีการวัดและประเมินผลการจัดการเรียนการสอน โดยใช้วิธีที่หลากหลาย ยืดหยุ่นตามสถานการณ์ เช่น การสังเกตพฤติกรรมการทิ้งขยะของนักเรียน หรือการประเมินชิ้นงาน จุดเรียนรู้หรือแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน โรงเรียนได้มีการจัดทำป้ายประชาสัมพันธ์ แนวคิด สาม อาร์ เอส รักโลก เพื่อประชาสัมพันธ์ให้แก่นักเรียน ครู บุคลากร และทุกคนได้รับรู้รับทราบ อีกทั้งยังได้จัดให้มีป้ายให้ความรู้ในเรื่องของการคัดแยกขยะทั้ง สี่ ประเภท ที่ถูกต้องตามหลักการ สาม อาร์ เอส เพื่อให้ทุกคนได้ทำความเข้าใจทุกครั้งก่อนทิ้งขยะ และจะได้ทิ้งขยะให้ถูกถัง ถูกประเภท นอกจากนี้ยังมีการจัดทำแหล่งเรียนรู้ออนไลน์ ผ่าน Google Site เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่นักเรียน ครู และผู้ที่สนใจ สามารถเข้าไปเรียนรู้ในเรื่องของการจัดการขยะได้ทุกที่ทุกเวลา ด้านกระบวนการปลูกฝังและส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการจัดการขยะมูลฝอย ได้ดำเนินการประชุม วางแผน ร่วมกันหาแนวทาง การจัดการขยะในโรงเรียน โดยใช้รูปแบบ พี บี แอล Project Based Learning ให้แต่ละสายชั้นจัดทำโครงงานโรงเรียนปลอดขยะสายชั้นละหนึ่งโครงงาน เพื่อเป็นการปลูกฝังความรู้ ความเข้าใจ และส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการคิดค้นวิธีการจัดการขยะมูลฝอย ร่วมกันระหว่างครูและนักเรียน อีกทั้งยังส่งเสริมให้ครูและบุคลากร ผลิตสื่อการสอนจากขยะรีไซเคิลที่อยู่ภายในโรงเรียนอีกด้วย การมีส่วนร่วมของนักเรียนและบุคลากรภายในโรงเรียน เพื่อดำเนินงานโรงเรียนปลอดขยะ โรงเรียนได้จัดกิจกรรมธนาคารขยะรีไซเคิล โดยจะเปิดทำการทุกๆวันพุธช่วงเวลาพักกลางวัน นักเรียนและบุคลากรสามารถนำขยะจำพวกขวดพลาสติกไปฝากที่ธนาคารขยะรีไซเคิลได้ โดยมีคณะกรรมการธนาคารขยะรีไซเคิลเป็นผู้ดูแลการฝากและลงบันทึกจำนวนขวดที่ทุกคนนำมาฝาก มีการกำหนดอัตราการฝากขวดพลาสติก เมื่อครบตามจำนวนสามารถนำไปแลกเป็นรางวัลได้ การมีส่วนร่วมของบุคลากรและภาคส่วนต่างๆภายนอกโรงเรียน เพื่อดำเนินงานโรงเรียนปลอดขยะ โรงเรียนอนุบาลบ้านหมอพัฒนราษฎร์ร่วมกับกลุ่มพัฒนาอนามัยสิ่งแวดล้อม ศูนย์อนามัยที่สี่สระบุรี ได้จัดการอบรมภายใต้โครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ให้แก่นักเรียนในหัวข้อ การลดการคัดแยกขยะมูลฝอยและขยะอันตราย การใช้ประโยชน์จากขยะมูลฝอย และการสร้างรายได้จากขยะ การประเมินผลการมีส่วนร่วมของนักเรียนและผู้เกี่ยวข้องต่างๆ เพื่อนำมาปรับปรุงและพัฒนาการดำเนินงานโรงเรียนปลอดขยะ โดยการสังเกตพฤติกรรมการจัดการขยะมูลฝอยในโรงเรียน ได้แก่ การทิ้งขยะในถังขยะทุกครั้ง การคัดแยกเศษอาหารไปใช้ประโยชน์ การหลีกเลี่ยงการใช้ถุงพลาสติกกล่องโฟม นักเรียนมีระดับความรู้อยู่ในระดับดีเยี่ยม ด้านการดำเนินกิจกรรมโรงเรียนปลอดขยะโดยใช้หลัก สาม อาร์ เอส โรงเรียนมีการดำเนินกิจกรรมโรงเรียนปลอดขยะโดยใช้หลัก สาม อาร์ เอส ดังนี้ กิจกรรมการลด การใช้ซ้ำ และการคัดแยกนำกลับมาใช้ประโยชน์ กิจกรรมด้าน Reduce ได้แก่ กิจกรรม Say No to Foam ลดละเลิกการใช้โฟมและถุงพลาสติก เป็นกิจกรรมสร้างความตระหนักและสร้างวินัยในการจัดการขยะมูลฝอยในโรงเรียน กิจกรรมด้าน Reuse ได้แก่ กิจกรรมใช้ซ้ำไม่ช้ำใจ เป็นกิจกรรมนำกระดาษที่เหลือจากสมุดเล่มเก่ามารวมเป็นเล่มใหม่เพื่อใช้ในการจดบันทึก ซ่อมแซมอุปกรณ์ต่างๆเมื่อชำรุดให้สามารถปรับมาใช้งานได้ เช่น โต๊ะ เก้าอี้ หรือการนำเสื้อผ้าเก่ามาทำผ้าเช็ดทำความสะอาดในบริเวณต่างๆของโรงเรียน เป็นการดัดแปลงของเหลือใช้ให้มีประโยชน์มากขึ้น และยังเป็นการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า ลดปริมาณการเกิดขยะชิ้นใหม่ กิจกรรมด้าน Recycle ได้แก่กิจกรรม Recycle ว้าวว้าว ซึ่งเป็นกิจกรรมประดิษฐ์สิ่งของจากวัสดุเหลือใช้หรือวัสดุที่ใช้แล้ว นำมาทำเป็นของใช้ ของเล่น หรือของตกแต่ง โดยให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการประดิษฐ์สิ่งของต่างๆ นำผลงานที่ได้ประดิษฐ์ขึ้นส่งไว้กับครูประจำชั้น โดยครูประจำชั้นจะคัดเลือกผลงานที่โดดเด่น ใช้งานได้จริง นำไปจัดแสดงให้นักเรียนคนอื่นได้ชมเป็นตัวอย่างของการปฏิบัติกิจกรรม ทำให้นักเรียนเห็นคุณค่าของขยะ และตระหนักถึงการใช้ประโยชน์จากสิ่งของให้มีความคุ้มค่ามากที่สุด ชิ้นงานบางชิ้นสามารถสร้างมูลค่าและเป็นอาชีพเสริมให้กับนักเรียนได้ กิจกรรมการจัดการขยะอินทรีย์อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์แก่โรงเรียน โรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมปุ๋ยหมักขยะอินทรีย์ เป็นการทำปุ๋ยหมักจากเศษอาหารที่เหลือจากการรับประทานอาหารกลางวันของนักเรียน โดยนำปุ๋ยหมักจากเศษอาหารไปใช้รดน้ำผักที่สวนผักสุขใจและต้นไม้ในโรงเรียน ส่งผลให้การดำเนินงานช่วยลดปริมาณเศษอาหารที่เหลือจากโรงอาหารได้ กิจกรรมการจัดการขยะรีไซเคิลอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์แก่โรงเรียน เนื่องจากโรงเรียนมีขยะประเภทกล่องนมจำนวนมาก จึงได้จัดกิจกรรมสิ่งประดิษฐ์จากกล่องนม โดยศึกษาหาความรู้จากแหล่งต่างๆ และเชิญวิทยากรที่มีความรู้เรื่องการประดิษฐ์สิ่งของจากวัสดุเหลือใช้มาให้ความรู้แก่นักเรียน จากการประดิษฐ์สิ่งของดังกล่าวได้นำมาเผยแพร่ผลงานในโรงเรียน ซึ่งการดำเนินกิจกรรมสามารถช่วยลดปริมาณกล่องนมภายในโรงเรียน ทำให้รู้ว่ากล่องนมสามารถนำมาประดิษฐ์เป็นสิ่งของต่างๆ เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับขยะได้ และยังเป็นการฝึกประสบการณ์ในการวางแผนการทำงานเป็นกลุ่มของนักเรียน กิจกรรมการจัดการขยะทั่วไปอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์แก่โรงเรียน ได้มีการจัดกิจกรรมการคัดแยกขยะและการใช้ประโยชน์จากขยะมูลฝอย โดยให้คณะครูและนักเรียนร่วมกันหาแนวทางจัดการขยะในโรงเรียน แล้วจัดทำโครงงานสายชั้นละหนึ่งโครงงาน มีการส่งเสริมให้ครูผลิตสื่อการสอนจากขยะรีไซเคิลที่อยู่ภายในโรงเรียน กิจกรรมการจัดการขยะอันตรายอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์แก่โรงเรียน โรงเรียนได้มีการดำเนินการจัดกิจกรรมเรามาทิ้งขยะให้ถูกถังกันเถอะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะคะ
ซึ่งเป็นกิจกรรมการคัดแยกขยะ
วันนี้พี่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับ
และวิธีการจัดการขยะได้อย่างเหมาะสม
การคัดแยกขยะนะคะ
เป็นกิจกรรมที่ให้ความรู้แก่นักเรียนเรื่องการคัดแยกขยะในถังขยะแต่ละสี ในส่วนของระบบเอกสารและข้อมูล การวิเคราะห์ การแสดงผลข้อมูล และการติดตามประเมินผล โดยบันทึกทำเป็นสถิติ แล้วนำมาวิเคราะห์เปรียบเทียบข้อมูล ก่อนดำเนินการจัดกิจกรรม และหลังการจัดกิจกรรม ด้านการประยุกต์ใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม และการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียน การจัดการขยะมูลฝอย โดยการประยุกต์ใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โครงการโรงเรียนปลอดขยะ ได้ดำเนินการประยุกต์ใช้กับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงดังนี้ ห่วงที่หนึ่ง ความพอประมาณ โรงเรียนอนุบาลบ้านหมอพัฒนราษฎร์ได้ยึดหลักความพอประมาณ เช่น การจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ที่นำมาใช้ภายในโรงเรียน จะมีการคาดการณ์จำนวน ไม่ซื้อมากเกินไปจนเหลือ และไม่ซื้อน้อยเกินไป ห่วงที่สอง ความมีเหตุผล ในการดำเนินงานต่างๆ โรงเรียนจะมีการประชุมวางแผน เพื่อรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้อง ให้ทุกคนสามารถเสนอความคิดเห็นเกี่ยวกับรูปแบบการจัดกิจกรรม วิธีการดำเนินงาน หรือแนวทางการแก้ไขปัญหาต่างๆ ก่อนที่จะนำมาสรุปแล้วให้มติในที่ประชุมตัดสิน โดยต้องมีเหตุผลที่ดีและเหมาะสม ห่วงที่สาม การมีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว ต้องมีการเตรียมความพร้อมที่จะรับปัญหา อุปสรรค หรือผลที่เกิดขึ้น ซึ่งอาจมีปัจจัยอื่นที่ทำให้ไม่สามารถดำเนินการตามแผนงานที่วางไว้ได้ เช่น การดำเนินกิจกรรม การประดิษฐ์สิ่งของจากวัสดุเหลือใช้ เมื่อดำเนินกิจกรรมแล้ว ชิ้นงานไม่สามารถนำมาใช้งานได้จริง หรือมีการใช้งบประมาณในการประดิษฐ์ค่อนข้างสูง ต้องมีวิธีการคิดแก้ปัญหาให้การดำเนินกิจกรรมสามารถบรรลุผลตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ได้ เงื่อนไขความรู้ โรงเรียนได้เน้นย้ำให้ครูทุกคนนั้นมีความรอบรู้เกี่ยวกับวิชาการต่างๆ ที่จะสามารถนำมาบูรณาการในการจัดการเรียนการสอนบนพื้นฐานหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพราะความรู้เป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยในการแก้ปัญหาและคิดหาแนวทางในการดำเนินงานให้ประสบผลสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี เช่น เมื่อได้นำขยะมาทำเป็นปุ๋ยหมักและน้ำหมักชีวภาพแล้ว ครูต้องมีความรู้เรื่องการเกษตรด้วย ว่าจะมีวิธีการทำอย่างไร มีส่วนประกอบอะไรบ้าง และสามารถนำไปใช้กับพืชชนิดไหนได้บ้าง อีกทั้งครูควรสามารถแนะนำส่งเสริมให้นักเรียนปลูกผักชนิดที่เข้ากับฤดูกาลและสภาพพื้นที่ตั้งของโรงเรียน เงื่อนไขคุณธรรม สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่โรงเรียนได้ปลูกฝังนักเรียนมาตลอดก็คือเรื่องคุณธรรม โดยจะสอนในเรื่องของการแบ่งปัน กล่าวคือเมื่อนักเรียนได้ปลูกผัก แล้วนำผักที่ได้นำมาประกอบอาหารรับประทานในครอบครัว ยังสามารถแบ่งปันให้กับผู้อื่น หรือนำไปแลกเปลี่ยนกับเพื่อน หากมีจำนวนมากสามารถนำไปขาย แล้วนำเงินที่ได้มาฝากกับธนาคารโรงเรียนอนุบาลบ้านหมอพัฒนราษฎร์ต่อไป การส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อม การจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน โรงเรียนได้มีการจัดกิจกรรมสวนผักสุขใจ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ด้านผลสำเร็จและความยั่งยืนของโรงเรียนปลอดขยะ ผลสำเร็จจากการดำเนินกิจกรรมพบว่า พฤติกรรมนักเรียนด้านการจัดการขยะอยู่ในระดับดีมาก นักเรียนมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดี คือ มีการคัดแยกขยะที่ถูกประเภท นักเรียนส่วนมากมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องขยะอยู่ในระดับมากที่สุด และนักเรียนมีทัศนคติด้านการจัดการขยะอยู่ในระดับดี โรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School จากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้รับรางวัลผ่านเกณฑ์ระดับดีเยี่ยม ความยั่งยืนในการดำเนินงาน กระบวนการสร้างความยั่งยืนให้กับโครงการโรงเรียนปลอดขยะ ได้มีวิธีการดำเนินงานผ่านการเรียนการสอน โดยได้มีการบูรณาการเข้ากับวิชาต่างๆ ที่สามารถนำขยะมาเป็นสื่อการสอนได้
ผลงานและรางวัลที่ได้รับ โรงเรียนอนุบาลบ้านหมอพัฒนราษฎร์มีผลงานและรางวัลดังนี้ โรงเรียนเข้ารับการประเมิน โรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ได้รับรางวัลผ่านเกณฑ์ระดับดีเยี่ยม จากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้รับรางวัลกิจกรรมส่งเสริมการนิเทศ เพื่อสร้างความเข้มแข็งของการนิเทศภายในสถานศึกษา โครงการนิเทศแบบบูรณาการโดยใช้พื้นที่เป็นฐาน เพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา ได้รับรางวัลระดับดี จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขตหนึ่ง รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ได้รับการประเมินมาตรฐานดีเด่นเป็นปีที่สาม จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน โรงเรียนเป็นตัวแทนของจังหวัดสระบุรีในการประกวดโรงเรียนที่มีผลการดำเนินกิจกรรมบัดดี้ฮีโร่ดีเด่น ได้รับรางวัลชนะเลิศจากศูนย์อนามัยที่สี่สระบุรี การดำเนินโครงการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้บูรณาการจัดการขยะของโรงเรียน เป็นการกระตุ้นรณรงค์เสริมสร้างจิตสำนึกและความรู้ความเข้าใจถึงแนวทางในการลดปริมาณขยะ การแยกขยะ และการนำขยะไปใช้ประโยชน์ อีกทั้งยังเป็นการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้แก่สถานศึกษาได้มีโอกาสพัฒนาการเรียนการสอน การบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การจัดกิจกรรมโดยใช้เยาวชนเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้และการมีส่วนร่วมของทุกคน โรงเรียนอนุบาลบ้านหมอพัฒนราษฎร์ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการ การคัดเลือก การส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ บูรณาการจัดการขยะของโรงเรียนเป็นอย่างสูง ขอขอบคุณค่ะ